สวัสดีค่ะ พี่ปุ๋ยนะคะ จากเพจเรียนวิทย์ฟิสิกส์เคมี by พี่โจ้พี่ปุ๋ยนะคะ เทปนี้นะคะ พี่ปุ๋ยก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของพันธะเคมี โดยจะเป็นเนื้อหาย่อยก็คือเป็นเรื่องของพันธะไอออนิกนะคะ ก่อนอื่นเลยน้องๆต้องรู้ก่อนว่าพันธะเคมีที่น้องๆเรียนเนี่ยมีทั้งหมด สาม พันธะ คือพันธะไอออนิก พันธะโควาเลนต์ แล้วก็พันธะโลหะนะคะ พูดถึงพันธะเคมีเนี่ยคืออะไร ก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอม หรือว่าระหว่างไอออน หรือระหว่างอนุภาคอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งข้อสอบคงไม่ถามหรอกว่ามันคืออะไร แต่ข้อสอบนะคะก็จะถามเป็นเรื่องย่อยๆเกี่ยวกับพันธะไอออนิก พันธะโควาเลนต์ แล้วก็พันธะโลหะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับพันธะไอออนิกเนาะ สำหรับน้องๆที่อยากจะเรียนให้ลึกเรียนให้ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมด ก็สามารถลงเรียนคอร์สออนไลน์กับเพจของเราได้นะคะ มาดูทำความรู้จักกับพันธะไอออนิกก่อนเนาะ ก่อนอื่นเลยตรงพันธะไอออนิกเนี่ยพี่อยากให้น้องรู้ว่าตัวพันธะไอออนิกเกิดเป็นพันธะที่เกิดจากโลหะ บวกอะโลหะ ส่วนพันธะโควาเลนต์นะคะ เป็นการใช้อิเล็กตรอนหรือแชร์อิเล็กตรอนร่วมกันนะคะ ระหว่างอะโลหะกับอะโลหะ และสุดท้ายพันธะโลหะนะคะ ก็คือโลหะเนี่ยแหละ บวกโลหะ ในเทปนี้นะคะ พี่ก็อยากจะให้น้องๆนะคะ รู้ก่อนว่าส่วนสำคัญเลยในการที่จะมาบอกว่าพันธะอะไรเป็นไอออนิก โควาเลนต์ แล้วก็โลหะ น้องต้องท่องอะโลหะที่ควรจำได้ อันนี้พี่แนะนำเลยนะว่าน้องต้องท่องให้ได้จริงๆ ถ้าน้องท่องอะโลหะที่ควรจำได้นะ คือในตารางธาตุเนี่ยมันมีอะโลหะที่ควรจำประมาณแบบ สี่สิบเอ็ด ธาตุเอง น้องท่องให้ได้ตรงนั้นพอ แล้วพอรวมกันเกิดเป็นสารประกอบไอออนิก น้องจะรู้หรือว่าโควาเลนต์อย่างเงี้ย น้องจะรู้เลยว่าสูตรสารประกอบเนี้ยเป็นพันธะอะไร อะโลหะที่ควรจำนะคะ ถ้าน้องเปิดตามหนังสือเรียนสสวทนะ หมายถึงว่าในในหน้าปกอ่ะ จะมีตารางธาตุให้ ซึ่งในตารางธาตุเนี่ยจะมีแบ่งเป็นแบบสีเขียว สีฟ้า สีชมพู สีม่วง ตัวสีเขียวทั้งหมดนะคะ จะเป็นโลหะ และตัวสีฟ้าจะเป็นอะโลหะ โอเคไหม โดยเฉพาะอะโลหะตัวแรกที่ชอบออกข้อสอบบ่อยๆ แล้วน้องๆชอบลืมคือไฮโดรเจน ไฮโดรเจนเป็นอะโลหะนะ ย้ำนะ ย้ำอีกหนึ่งรอบ ต่อมาค่ะ อะโลหะเนี่ยจะอยู่ในหมู่ที่ สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด พี่จะไล่เป็นหมู่เลยนะ หมู่สี่ หมู่ห้า หมู่หก แล้วก็หมู่เจ็ด หมู่สี่มีอะโลหะหนึ่งตัวคือคาร์บอน หมู่ห้ามีสองตัวไนโตรเจนกับ P คือฟอสฟอรัส หมู่หกอ่ะมีสามตัว ตามนี้เลย เขียนลอกตามนี้เลยนะคะ และสุดท้ายหมู่เจ็ดมีสี่ตัว F C L B R เขียนไม่พอแล้วก็ I โอเคนะ หมดนี่นะ หมดนี่เลยนะคะ คืออะโลหะที่ควรจำ โอเคไหม เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าน้องเห็นไฮโดรเจน ไฮโดรเจน ทำไปยาอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่เขียนตรงนั้น เดี๋ยวมองไม่เห็น เขียนตรงนี้ดีกว่า น้องเห็น เอช ทู โอ คือน้ำตัวนี้ ถ้าน้องจำได้ว่าไฮโดรเจนเป็นอะโลหะ ออกซิเจนก็เป็นอะโลหะ เห็นไหม ไฮโดรเจนเป็นอะโลหะ ออกซิเจนก็เป็นอะโลหะ น้องจะรู้ทันทีว่า เอช ทู โอ น้ำตัวนี้คือพันธะโควาเลนต์ หรือเรียกว่าสารประกอบโควาเลนต์ ถ้าเป็นพันธะก็คือใช้คำว่าพันธะนำหน้า ถ้าเป็นสารประกอบก็ใช้คำว่าสารประกอบนำหน้า อย่างตัวเนี้ยน้ำเนี่ยคือสารประกอบโควาเลนต์ เชื่อมกันด้วยพันธะโควาเลนต์ ตรงนี้นะ ถ้าสมมติพี่เขียนว่า เอ่อ อาจจะเป็นตัวอื่น เช่นตัวนี้ เกลือแกง เกลือแกงที่เราทำกับข้าว โซเดียมคลอไรด์ น้องเห็นไหมว่าตัว ซี แอล ตัวนี้ อุ๊ยชุบ อ่ะ เกิดอะไรขึ้น ตัว ซี แอล ตัวเนี้ย เนี่ย คืออะโลหะ แต่ เอ็น เอ ไม่มีในอะโลหะที่ควรจำ ซึ่ง เอ็น เอ มันเป็นโลหะ โลหะบวกอะโลหะ แสดงว่าโซเดียมคลอไรด์เป็นพันธะไอออนิก โอเคไหมคะ นี่คือการดูด่านแรก ดูว่านี่คือพันธะอะไร สารประกอบอะไร โอเค ในวันนี้นะคะ พี่ปุ๋ยจะมาสอนเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับพันธะไอออนิก มาดูกันเลยค่ะ พันธะไอออนิกบอกแล้วเกิดจากโลหะ การรวมตัวของธาตุโลหะกับอะโลหะ โอเคนะ ตามตารางธาตุนะคะ ถ้าน้องๆดูในตารางธาตุ พี่เขียนตารางธาตุแบบนี้ ชุบ บทที่หนึ่ง พันธะ บทที่หนึ่ง อะตอมและตารางธาตุ น้องเรียนแล้วว่าพลังงาน ไอออไนเซชัน เนาะ ถ้าอยู่ในคาบเดียวกัน จากซ้ายไปขวาฝั่งซ้ายค่า ไอ อี จะต่ำ ฝั่งขวาค่า ไอ อี จะสูง โอเคไหม บทที่หนึ่งนะคะ เป็นพื้นฐานมากๆเลยนะ สำหรับการต่อยอดยังบทอื่นๆ และข้อสอบที่สอบออกเข้ามหาวิทยาลัยมักจะเอาพื้นบทที่หนึ่งมาออก ไม่ออกตรงๆ เพราะฉะนั้นถ้าบทที่หนึ่งน้องรวน พี่แนะนำน้องต้องไปทวนเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะรวนจนกว่าจะจบมหกเลย โอเคเนาะ อ่ะ มาดูต่อ ฝั่งซ้ายนะคะ ไอ อี ต่ำ ฝั่งขวา ไอ อี สูง เพราะฉะนั้นโลหะนะ ถ้าน้องจำตารางธาตุในหนังสือเรียนได้นะ ฝั่งซ้ายจะเป็นสีเขียวๆเยอะๆ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นโลหะ ค่าพลังงาน ionization หรือที่เรียกว่า ไอ อี เนี่ยจะต่ำ พอต่ำจึงหมายความว่ามันจะเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายเลยอะ พอเสียอิเล็กตรอนไปใช่ไหม พี่อยากให้น้องจำคำหนึ่ง คำคำนี้คือคำว่า โลหะ ใจดี ชอบให้อิเล็กตรอน โลหะเนี่ยเป็นคนใจดี <laughs> เป็นคนเลยเหรอ ชอบให้อิเล็กตรอน โอเคไหม โลหะนะ ใจดีชอบให้อิเล็กตรอน ต่อมา มาดูต่อ ถ้าโลหะให้อิเล็กตรอนแล้ว หลังจากให้อิเล็กตรอนไป อิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบใช่ไหม เมื่อให้ไปแสดงว่าโลหะตัวนี้จะแสดงประจุเป็นบวก จบ โอเคป่ะ อ่ะ ต่อมามาดูอะโลหะกันบ้างดีกว่า อะโลหะตัวนี้นะคะ จะรับอิเล็กตรอน พอรับอิเล็กตรอนมา อิเล็กตรอนก็คือประจุลบนั่นแหละ ตัวธาตุที่เป็นอะโลหะก็จะมีไอออนเป็นลบ โอเคไหม เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้ไอออนบวกไอออนลบรวมกันเกิดเป็นสารประกอบไอออนิก ไอออนิก เห็นไหม เพราะมันเป็นไอออนสองอันทำปฏิกิริยากัน โอเคปะ ก็กลายเป็นไอออนิก เอามาฟอร์มพันธะรวมกัน จบนะคะ ดูตัวอย่างเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง ตัวอย่างอันนี้นะคะ น้องต้องเรียนแน่นอนในห้องเรียน เขาบอกว่า Na Na คือโซเดียม โซเดียมจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบ แปด ได้นั้น โซเดียมต้องเสียอิเล็กตรอนหรือรับอิเล็กตรอน ก่อนอื่นเลยนะคะ เปิดดูในตารางธาตุโซเดียม Na ตัวนี้นะคะ มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเอ็ด บทที่หนึ่งพี่สอนไปแล้วเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอน เลขอะตอมเท่ากับ สิบเอ็ด จัดเรียงแบบ สอง แปด หนึ่ง ตรงนี้ใครจำไม่ได้ช่วยกรุณาพาตัวเองไปทวนบทเรียนตรงนี้นะ ถ้าการจัดเรียงอิเล็กตรอนตรงนี้ไม่ได้ โอ้โห สอบข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยลำบากเลยนะคะ อ่ะ โจทย์บอกว่าต้องการมีเวเลนซ์ครบ แปด เวเลนซ์อิเล็กตรอนทวนให้หนึ่งครั้ง เวเลนซ์อิเล็กตรอนคืออิเล็กตรอนตัวที่นอกสุด อิเล็กตรอนตัวนอกสุด โอเคไหม เป็นตัวที่บ่งบอกถึงหมู่ โซเดียมจะเรียงอิเล็กตรอนได้ สอง แปด หนึ่ง เวเลนซ์อิเล็กตรอนคือ หนึ่ง โจทย์ต้องการจะเปลี่ยน หนึ่ง ตัวนี้ให้กลายเป็น แปด ทำได้ สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง หนูเอา หนึ่ง ตัวนี้ทิ้งไปเลย ออกไปเลย เสียอิเล็กตรอนไปเลย หนึ่ง ตัว พอหนูเสีย หนึ่ง ตัวนี้ไป หนูจะจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ สอง แปด โอเคไหมคะ ต่อมาอ่ะอย่าลืมนะคะ ระหว่างอิเล็กตรอนกับโปรตอน สิ่งที่เสีย สิ่งที่รับ สิ่งที่เคลื่อนไปนู่นไปนี่ไปนั่น ในทางเคมีม.ปลายที่เราเรียนจะคืออิเล็กตรอนเท่านั้น โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะตรงนี้เสียไปแล้วหนึ่ง ถ้ารับล่ะ ถ้ารับ ถ้ารับคือต้องเอามาบวกตรงเนี้ย บวกจุดจุดจุด บวกเท่าไหร่จากหนึ่งจึงกลายเป็นแปด คือต้องบวกถึงเจ็ดตัว ก็จะกลายเป็นสอง แปด แล้วก็แปด โอเคไหม โอเคนะ ดูเลยค่ะ ถ้าหนูเสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งอิเล็กตรอน การสูญเสียอิเล็กตรอนคือการสูญเสียประจุลบ เพราะฉะนั้น เอ็น เอ ตัวนี้นะคะ จะกลายเป็น เอ็น เอ ที่มีประจุเป็นบวก ถ้ารับอิเล็กตรอนรับเข้ามาเจ็ด แสดงว่าก็จะกลายเป็น เอ็น เอ เจ็ด ลบ ซึ่งตัวนี้ไม่เห็นเลย เขาเลือกที่จะรับมันหนึ่งตัวดีกว่าเสียไปเจ็ดตัว เพราะอะไร เพราะ เอ็น เอ ตัวนี้คือโลหะ หมู่หนึ่งไง หมู่หนึ่งโลหะใจดีชอบให้อิเล็กตรอน สรุปคือตัวนี้ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นน้องต้องตอบเลยว่าจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบแปดได้นั้น เอ็น เอ ต้องเสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัวค่ะ ตอบตรงนี้ ชูบ นี่คือคำตอบติด แฮชแท็ก จบ โอเค ดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองบอกว่า ซี แอล คลอรีน มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเจ็ด มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นอย่างไร อา สิบเจ็ด จัดเรียงแบบ สอง แปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด นะ จะมีเวเลนซ์ครบ แปด คือเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็นเลข แปด จะต้องเสียหรือรับอิเล็กตรอนไปเท่าใด ถ้าจะเสียอิเล็กตรอนตัวนี้ต้องเสียไปถึง เจ็ด ตัว หายไปเลยเห็นไหม ตรงนี้หายไปเสียไปหายไปเลย โอเค แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะรับตรงนี้ต้องบวกด้วย หนึ่ง ก็รับมา หนึ่ง โอเคไหม อ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเสียไป เจ็ด ตัวตรงนี้เสียไปก็จัดเรียงแบบ สอง แปด ถ้ารับมาอีกหนึ่งก็จัดแบบ สอง แปด แปด โอเคไหม ซึ่งแน่นอนแหละ เขาเลือกตัวนี้คือรับมาแค่หนึ่ง ดีกว่าเสียไปต้องเจ็ด โอเคไหม เพราะ ซี แอล คลอรีนนะคะ อยู่ฝั่งขวาเป็นอะโลหะ อะโลหะเนี่ย คือชอบที่จะแบบว่าชอบรับอิเล็กตรอนมากกว่า พอรับเสร็จตรงนี้ก็จะมีประจุเป็นรับมาหนึ่งตัวใช่ไหม ก็จะมีประจุเป็นลบหนึ่ง จบ โอเคนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า เมื่ออะตอมมีการเสียเวเลนซ์อิเล็กตรอนไป เสียเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือเสียอิเล็กตรอน จะส่งผลให้อะตอมมีจำนวนโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอน โปรตอนประจุเป็นบวก อิเล็กตรอนประจุเป็นลบ โอเคไหม เพราะฉะนั้นบวกมากกว่าลบ อะตอมจึงมีประจุเป็นบวก เราเรียกว่าแคตไอออน โอเค แคตไอออน C A T I O N เช่น โซเดียม Na เสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัวกลายเป็น Na บวก แคลเซียม Ca เสียไปสองตัวคือ Ca สองบวก เห็นไหม โอเคไหมคะ อืม น้องบางคนจะงง พี่คะ เมื่อไหร่หนูจะรู้ว่าเป็นบวก เมื่อไหร่จะรู้เป็นสองบวก ในตอนท้ายวิดีโอพี่จะมาบอกเทคนิค โอเค มาดูต่อเลยค่ะ ต่อมา อะตอมที่ได้รับเวเลนซ์อิเล็กตรอนเพิ่ม รับมาเพิ่ม จะส่งผลให้อะตอมมีจำนวนอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอน อิเล็กตรอนเป็นลบ โปรตอนเป็นบวก แสดงว่าอะตอมตรงนี้จึงมีประจุเป็นลบ เราเรียกว่าแอนไอออน โอเคนะ เช่น คลอรีน กลายเป็นคลอไรด์ไอออน โบรมีน บี อาร์ กลายเป็นโบรไมด์ไอออน จบ โอเคไหม อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ น้องจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่เป็นลบหนึ่ง เมื่อไหร่เป็นบวกหนึ่ง เมื่อไหร่เป็นบวกสอง เรามีเทคนิคค่ะ น้องดูตารางธาตุสำหรับเด็ก สำหรับเด็ก สำหรับน้องที่อยู่ชั้นม สี่ จำแค่ตรงนี้พอค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นตารางธาตุนะคะ พี่สอนแล้วนะในบทที่แล้ว ก็คือในเรื่องนี้พี่จะดูแค่ที่เป็นธาตุกลุ่ม A นะ เพราะฉะนั้นธาตุกลุ่ม B ที่อยู่ตรงนี้ อ่ะ เปลี่ยนปากกาก่อน ชุบ เอาเป็นไฮไลท์ดีกว่าเนาะ จะได้ชัดๆเลย ธาตุกลุ่ม B ที่อยู่ตรงนี้พี่ไม่สนใจ ให้เป็นสีพาสเทลเลยเห็นไหม เออกลุ่ม B ตรงนี้นะตุ๊ชเบี้ยว มีความเบี้ยวมาก กลุ่ม B ตรงนี้นะ พี่ไม่สนใจนะคะ โอเคปะม สี่ นะ ดูกลุ่ม A ก็เก่งละ มาดูกลุ่ม A กัน กลุ่ม A นะคะ ตรงเนี้ย แถวเนี้ย แถวเนี้ย เรียกว่าหมู่ หนึ่ง เอ แถวนี้ สอง เอ คำว่าแถวคือแนวแบบเนี่ยลงมา โอเคป่ะ เรียกว่าแถวหรือเรียกว่า <laughs> พี่เรียกว่าแถวแล้วกันนะ โอเคนะ ตรงนี้นะคะคือหมู่ สาม เอ ตรงนี้คือ สี่ เอ ตรงนี้ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เอ และตรงนี้ก็คือ แปด เอ โอเค เออ ในหมู่แปดเราไม่ยุ่งจ้า เพราะอะไร หมู่แปดนะคะ เขามีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นแปดอยู่แล้ว ซึ่งก็คือเขาแบบครบตามกฎออกเตตแล้วอ่ะ เขาก็เลยแบบไม่ค่อยได้ฟอร์มพันธะกับใคร แต่ในคอร์สออนไลน์บทที่หนึ่งอะตอมและตารางธาตุ พี่บอกเทคนิคไปแล้วนะว่ามีข้อยกเว้นอะไร อ่ะ ทีนี้มาดูเลยค่ะ หมู่ตรงนี้ หนูน้องๆ อันเป็นที่รัก พี่อยากให้น้องๆแบบจำเลยอ่ะ สำหรับเด็กมสี่อ่ะ อืม หมู่ หนึ่ง เอ ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะ เป็นโลหะ สอง เอ ก็เป็นโลหะ โลหะใจดีชอบให้อิเล็กตรอน หมู่ หนึ่ง เอ ให้อิเล็กตรอนหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นหมู่ หนึ่ง เอ ประจุเป็นบวกหนึ่ง โอเคปะ หมู่ สอง เอ ประจุบวกสอง หมู่ สาม เอ ประจุบวกสาม หมู่ สี่ เอ ทั้งบวกลบสี่ โอเคเนาะ ชุบ โอเค คนที่ซื้อคอร์สไปพี่บอกแล้วนะ ทำไมถึงเป็นตรงนี้ อ่ะ หมู่ ห้า เอ ก็คือลบสาม หก เอ ลบสอง เจ็ด เอ ลบหนึ่ง จบ เหมือนในนี้ ซี แอล คือหมู่เจ็ดก็ลบหนึ่ง โบรมีนหมู่เจ็ดก็ลบหนึ่ง เมื่อกี้แคลเซียมหมู่สองก็เลยกลายเป็นบวกสอง โซเดียมหมู่หนึ่งก็กลายเป็นบวกหนึ่ง จำแค่นี้พอ นี่คือประโยชน์ของการจำตารางธาตุเป็นหมู่ได้ ถ้าน้องท่องได้น้องจำได้น้องดูดิ คือแบบชีวิตมันแบบราบรื่นขึ้นเยอะมาก อ่ะ โอเคเนาะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างสมการการเกิดสารประกอบไอออนิก ตรงนี้นะคะ พี่เห็นว่ามีน้อง inbox เข้ามาถามหลังบ้านเยอะมาก ขออนุญาตบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ขออภัยเป็นอย่างสูงเลย คือพี่แบบไม่สามารถที่จะตอบการบ้านให้กับนักเรียนหรือว่าน้องๆได้ทุกคน ไม่สามารถช่วยเฉลยให้ได้ แต่สำหรับเด็กที่เรียนคอร์สออนไลน์กับพี่นะคะ พี่จะดูแลเป็นพิเศษ ก็คือพี่จะรับผิดชอบเรื่องการแบบเนื้อหาบทเรียนที่น้องซื้อคอร์สไป ถ้าน้องไม่เข้าใจตรงไหนส่งข้อความมาเลย พี่จะอธิบายจนกว่าจะเข้าใจ รวมทั้งน้องมีการบ้านอะไรที่น้องแบบไม่ get ไม่เข้าใจ อยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมน้องส่งมา สำหรับน้องที่คอร์สออนไลน์พี่จะคอยตอบคำถามอยู่เสมอ แต่สำหรับแบบไม่ใช่ว่าลำเอียงหรืออะไรนะ คือเวลามันไม่มีจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แบบ คือพี่ก็ต้องแบบดูแลแบบคนที่แบบค่อนข้างแบบอาจจะแบบพรีเมียมหน่อยตรงที่ว่าคนที่แบบเออแบบเออช่วยพี่ในการแบบช่วยซื้อคอร์สออนไลน์ให้พี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะต้องดูแลตรงนั้นกลุ่มนั้นเป็นพิเศษหน่อยนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายของนะ อยากที่จะมาอธิบายให้ฟังว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะ น้องบางคนแบบทำไมหนูส่งการบ้านมาแล้วพี่แบบไม่ตอบ คือที่พี่ไม่ตอบเพราะว่าแบบคือเวลาพี่มันยุ่งมากๆเนาะ แต่เด็กที่แบบบางคนที่แบบเรามีกลุ่มลับในการติวลับสำหรับคนที่ซื้อคอร์สออนไลน์ อันเนี้ยน้องจะรู้ดีเลยว่าส่งมาปุ๊บพี่จะตอบแล้วพี่จะดูแลแบบอย่างเต็มที่มาก เพราะเปรียบเสมือนว่าน้องแบบคือต่างคนคนละครึ่งทางอะน้องก็แบบซื้อคอร์สพี่ก็ทำให้พี่อยู่รอด <laughs> อ่าโอเคนะอ่ะมาดูตัวอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างสมการการเกิดสารประกอบไอออนิก ตรงเนี้ยไม่ยากเลย คือน้องๆต้องอาจจะเคยได้เรียนมาแล้วตอนมสองหรือไม่ก็มสาม คือการเกิดสารประกอบไอออนิกตัวนี้เขียนสมการง่ายมากๆ ย้ำว่าง่ายมากๆ เขียนโดยการคูณไขว้ โอเคไหมอ่ะดูตัวอย่างค่ะ หลักการเขียนนะคะ น้องต้องเอาไอออนบวกไว้ข้างหน้า ไอออนลบไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้นน้องก็เขียนเลยอย่างตัวนี้ปุ๊บ หนูก็เขียนเลยค่ะว่า B A F เขียนไอออนบวกไว้ข้างหน้า ไอออนลบไว้ข้างหลัง หลังจากนั้นเราใช้วิธีการคูณไขว้ คูณไขว้ยังไง เห็นสองตรงนี้คูณไขว้มาตรงนี้ เพราะฉะนั้น F ตัวนี้คูณไขว้ได้สอง ก็ใส่สองตรงนี้ ชุบ ลบหนึ่งคูณไขว้ไปตรงนี้ หนึ่งเขาไม่ค่อยเขียนกัน บี เอ จึงไม่เขียนไง ที่ไม่เขียนคือหมายความว่าเป็นเลขหนึ่งจบ โอเคไหม ดูตัวอย่างที่สอง เหมือนเดิม เอาประจุบวกไว้ข้างหน้า ไอออนบวกไว้ข้างหน้า ไอออนลบไว้ข้างหลัง คูณไขว้มา ชุบ แล้วก็ชุบ ตรงนี้คูณไขว้เลขสอง ใส่เลขสอง ตรงนี้คูณไขว้เลขสาม ใส่เลขสาม โอเคปะ โอเคเนาะ อ่ะ มันดูต่อ ไม่เป็นการเสียเวลา ดูตัวนี้ ตรงนี้พี่อยากบอกเทคนิค เทค เทคนิค เทคนิคนิดนึง ตรงนี้น้องเห็นไหมมันเป็นเลขบวกหนึ่งกับลบหนึ่งเหมือนกัน ตัดกันทิ้งเลย เขียนได้เลยแค่ A G N O สาม จบ ไม่ต้องมีเลขห้อยตรงนั้นเลย เหมือนข้อนี้บวกสองกับลบสอง เลขเดียวกันใช่ป่ะ น้องเขียนเลยว่า C U P O สี่ เอาไอออนข้างบนตัดทิ้ง ชุบ จบ โอเค โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ตัวอย่างต่อมา ตัวอย่างสองข้อข้างล่างเนี้ย เป็นอะไรที่พี่อยากให้น้องระวังให้ดี ระวังคือ ข้อสอบไม่ได้หลอกหรอก แต่น้องสับเพร่า น้องจงจำไว้เอาไว้เลยนะ อ่ะ พี่บอกแล้วว่าเขียน ซี อาร์ ก่อน แล้วก็ พี โอ สี่ ก่อนที่หลังใช่ป่ะ บวกอยู่ข้างหน้า ลบอยู่ข้างหลัง น้องจงจำอย่างนี้ ตัวเนี้ย พี โอ สี่ สองลบ น้องคูณไขว้ไปตรงเนี้ย ชุบ ซี อาร์ ห้อยสอง ถูกต้อง แต่ พี โอ ตัวนี้น้องต้องคูณไขว้สามมาใช่ไหม สามที่มาเนี่ยมันไม่ได้ใส่แค่ตรงนี้ น้องต้องใส่วงเล็บเสมอแล้วค่อยใส่สาม เมื่อมันมีธาตุมากกว่าหนึ่งธาตุอยู่ตรงนี้ อย่างสอง ซี อาร์ เนี่ยโครเมียมตัวเดียว น้องไม่ต้องใส่วงเล็บ น้องก็ใส่เลขสองได้เลย แต่ พี โอ สี่ เนี่ยมันมีธาตุสองตัวคือตัว P กับตัว O เนาะ น้องต้องใส่วงเล็บเสมอก่อนแล้วค่อยคูณไขว้ โอเคไหมคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง อย่างตรงเนี้ยคือคูณไขว้อย่างนี้กับอย่างนี้ใช่ไหม ตัว N ตัวตรงนี้ สี่ ตรงนี้ เอ็น เอช สี่ ตรงนี้ น้องต้องคูณเลขสองถูกปะ พี่บอกแล้วว่าธาตุมันมีมากกว่าหนึ่งธาตุ มีทั้งไนโตรเจนและไฮโดรเจน น้องต้องใส่วงเล็บเสมอ ถ้าไม่ใส่วงเล็บผิด แล้วค่อยใส่เลขสอง แต่ พี โอ สี่ ตัวนี้น้องไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้ เพราะเลขที่คูณไขว้มาคือเลขหนึ่ง ก็เลยไม่ต้องใส่ โอเคนะคะ สำหรับวิดีโอวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับน้องไม่มากก็น้อยนะคะ